สุโขทัยยังถูกน้ำท่วมหนักขยายวงกว้างเป็น5อำเภอแล้วขณะที่คืนนี้น้ำก้อนใหญ่จากแพร่จะไหลมาถึง คนร้ายใต้โหดก่อเหตุที่ปัตตานี2รายทั้งยิงครูสอนศาสนาและยิงสองสามีภรรยาเสียชีวิตทั้งหมด ยิ่งลักษณ์ย้ำจัดครม.ในไทยไม่มีใบสั่งจากพันตำรวจโททักษิณระบุรายชื่อที่ปรากฏตามสื่อไม่ตรงกับที่กำลังพิจารณา เศรษฐกิจอิตาลีส่อเกิดภาวะวิกฤตการเงินแบบกรีซและมีแนวโน้มผิดชำระหนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคเที่ยงประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 สิงหาคม 2554 นะคะ วันนี้จะเป็นวันที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติภารกิจสุดท้ายนะคะ มีการอำลาตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่งวันนี้ก็จะชี้แจงถึงภาพรวมทั้งเรื่องของเศรษฐกิจและก็สังคมด้วยนะคะ ขณะที่การประชุมสภาผู้แทนราษฎรพรุ่งนี้จะเป็นนัดที่ 2 ที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะ หลังจากนั้นก็คงจะได้เห็นโฉมหน้าของครม.ชุดใหม่เร็วมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตอนนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วกว่า 90% แล้วก็ต้องติดตามดูแถลงการเรื่องของนโยบายของรัฐบาลต่อไปด้วยนะคะ
ครับซึ่งคุณยิ่งลักษณ์นะครับว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกก็ออกมาบอกว่าครม.เนี่ยตอนนี้โผที่จัดทำในไทยไม่ได้ทำที่ต่างประเทศนะครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์ในเรื่องของประเด็นทางด้านการเมืองเดี๋ยวเราจะติดตามกันแต่เราจะไปกันก่อนที่เหตุการณ์น้ำท่วมเพราะต้องบอกว่าถึงขณะนี้หลายจังหวัดแม้ว่าระดับน้ำจะเริ่มทรงตัวนะครับแต่ก็ยังท่วมขังในระดับที่วิกฤตอยู่อย่างเช่นที่สุโขทัยยังมีแนวโน้มว่าต้องรับภาวะน้ำท่วมเพิ่มขึ้นหนักเมื่อน้ำจากภาคเหนือไหลลงมาสมทบอีกนะครับแต่ก่อนอื่นเราจะไปกันที่จังหวัดแพร่นะครับขณะนี้ระดับน้ำในแม่น้ำยมที่ไหลผ่านอำเภอวังชิ้นก็เริ่มทรงตัวแล้วแต่ว่าบ้านเรือนส่วนใหญ่ยังถูกน้ำท่วมขังอยู่เราจะติดตามบรรยากาศล่าสุดกันอีกครั้งนะครับกับคุณมนตรีตระกูลสมบัติรายงานสดมาจากที่นั่นครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับคุณพิภูคุณวรการครับระดับน้ำในแม่น้ำยมที่ไหลผ่านตัวอำเภอวังชิ้นนั้นเพิ่งจะทรงตัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา น้ำที่ท่วมบ้านเรือนอย่างที่บอกไปครับว่าท่วมสูงบางจุดนั้นยังเกิน3 เมตรนะครับซึ่งก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากครับ นี่คือสภาพทางอากาศนะครับจากมุมสูงที่มองเห็นตัวอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ซึ่งคุณภูริทัศน์แม่นเมืองประธานชมรมร่มบินเวียงโกไสจังหวัดแพร่นำภาพมามอบให้กับทีมข่าวของเรานะครับซึ่งก็จะเห็นว่าแม่น้ำยมที่ไหลผ่านตัวอำเภอวังชิ้นขยายวงกว้างแล้วก็ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนในเขตชุมชนของอำเภอวังชิ้นเป็นบริเวณกว้างนะครับทั้งสถานที่ราชการวัดและก็โรงเรียนนั้นก็ยังมีน้ำท่วมสูงอย่างภาพที่เห็นนะครับ แม้ว่าระดับน้ำในแม่น้ำยมที่ไหลผ่านตัวอำเภอวังชิ้นจะขึ้นสูงสุดถึง 15 เมตร แล้วก็เริ่มทรงตัวมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ต่อเนื่องจนถึงเช้านี้นะครับแต่ว่าบ้านเรือนของชาวบ้านกว่า 2,000 หลังก็ยังคงถูกน้ำท่วมสูงบางจุดระดับน้ำยังสูงเกือบ 3 เมตรทีเดียวครับชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมากกว่า 3,000 ครอบครัวซึ่งการเดินทางเข้าออกชุมชนก็ยังคงอาศัยเรือเป็นหลัก หรือชาวบ้านที่นี่ก็ต้องดัดแปลงจากวัสดุเท่าที่หาได้ครับมีทั้งแพหรือแม้แต่ถังน้ำแข็งที่เอาไว้ลอยตัวในการออกมาหาอาหารและน้ำดื่มนะครับเพราะแม้ว่าการช่วยเหลือจะทำได้มากขึ้นแต่ก็ยังขาดแคลนทั้งน้ำและอาหารครับ
ครับ น้ำกินนี่ก็มีอยู่แต่ว่าพอกินนะแต่ว่าน้ำอาบนี่ผมมีละ
สำคัญเร่งด่วนตรงนี้ก็คือเรื่องน้ำ นะครับน้ำดื่มนะครับแล้วก็อาหาร นะครับเพราะว่า2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ ชาวบ้านก็ลำบากพอสมควรระบบ ประปา ใช้ไม่ได้เลยนะครับ ระบบไฟฟ้าก็ยังตัดอยู่ใช้ได้เป็นบางที่บางช่วงบางพื้นที่
ขณะเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำการค้นหาผู้สูญหายจากน้ำท่วมอำเภอวังชิ้นในครั้งนี้2รายก็คือนายวิเชียรหรือว่าออสก้านเงินวัย55 ปีแล้วก็นายทัตพลสอนแก้วนะครับวัย16 ปีซึ่งถูกกระแสน้ำพัดหายไปเมื่อวานนี้โดยล่าสุดทีมนักประดาน้ำจากมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับก็ได้นำเรือพร้อมกับทีมชุดประดาน้ำซึ่งก็มีความเชี่ยวชาญมาช่วยค้นหาด้วยนะครับส่วนครูโรงเรียนบ้านปางไฮที่มีข่าวว่าสูญหายนะครับล่าสุดเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าพบตัวแล้วโดยไปติดอยู่ในสวนไม่สามารถออกมาได้ถึง2วันครับโดยคาดว่าหากไม่มีฝนตกหนักทางตอนเหนือหรือว่ามีน้ำสาขามาไหลเติมระดับน้ำในแม่น้ำยมที่ไหลผ่านตัวอำเภอวังชิ้นจะทรงตัวอีก 1-2 วันก่อนที่จะเริ่มลดลงอย่างช้าๆครับ สถานการณ์ที่นี่นะครับก็คงที่จะมีน้ำท่วมขังต่อไปแต่สิ่งที่ต้องติดตามก็คือน้ำก้อนนี้ที่จะไหลไปลงไปสู่ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีน้ำท่วมอยู่บางส่วนแล้วครับ
ขอบคุณครับคุณมนตรีครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้บางพื้นที่ก็ขาดแคลนอาหารแล้วก็ต้องการเรือท้องแบนในการสัญจรด้วยนะคะขณะที่ชาวจังหวัดสุโขทัยก็ต้องเตรียมพร้อมค่ะรับน้ำที่จะไหลจากจังหวัดแพร่เข้าพื้นที่ในคืนนี้ค่ะ ที่จังหวัดสุโขทัยสถานการณ์น้ำท่วมยังขยายวงกว้างนะคะโดยเฉพาะใน3อำเภอที่ยังท่วมหนักคืออำเภอสวรรคโลกศรีสำโรงและอำเภอเมืองสุโขทัยขณะเดียวกันชาวบ้านยังต้องเฝ้าติดตามระดับน้ำในแม่น้ำยมซึ่งก็จะเป็นจุดรับน้ำจากอำเภอวังชิ้นและอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ที่จะไหลลงมาที่สุโขทัยในคืนวันนี้ ขณะที่ชาวบ้านในตัวเมืองลำพูนเร่งสูบน้ำออกจากบ้านเรือนและร้านค้าหลังจากที่น้ำท่วมขังเริ่มลดลงอย่างไรก็ตามชาวบ้านส่วนหนึ่งยังไม่ขนย้ายข้าวของกลับเข้าไปในบ้านเนื่องจากยังไม่มั่นใจนะคะว่าใน 1-2 วันนี้จะเกิดน้ำท่วมซ้ำอีกหรือไม่ สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดพิจิตรเองก็ยังน่าเป็นห่วงนะคะเนื่องจากว่ามีน้ำเหนือไหลลงมาสมทบในแม่น้ำยมพื้นที่อำเภอสามงามแล้วก็ไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนกว่า 2,000 หลังคาเรือนรวมทั้งนาข้าวเกือบ 40,000 ไร่ที่กำลังจะเก็บเกี่ยวได้ค่ะ ที่จังหวัดพิษณุโลกพื้นที่อำเภอชาติตระการและอำเภอนครไทยระดับน้ำเริ่มลดลงสู่ภาวะปกติแล้วแต่ก็ยังมีหลายตำบลที่ถูกน้ำท่วมสูงเกือบ1 เมตรทำให้ชาวบ้านอีกกว่า 20 ครอบครัวยังต้องอพยพมาอาศัยอยู่บนถนนชั่วคราวเนื่องจากยังไม่ไว้วางใจสถานการณ์เพราะว่ายังมีฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่อยู่ค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะคะน้ำจากแม่น้ำคาวเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรนับพันหลังในตำบลสันผีเสื้อเขตติดต่ออำเภอเมืองและอำเภอสันทรายบางจุดน้ำท่วมสูงเกือบ1 เมตรรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านได้ส่วนลำน้ำแม่โฮมอำเภอสันกำแพงที่เอ่อล้นเมื่อหลายวันก่อนขณะนี้ก็ลดลงเกือบเข้าสู่สภาวะปกติแล้วค่ะ ที่ภาคอีสานจังหวัดนครพนมน้ำท่วมยังขยายวงกว้างขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะล่าสุดเมื่อเวลา 8 นาฬิกาที่ผ่านมาวัดได้ 12 เมตร 30 เซนติเมตรแล้วก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องชั่วโมงละประมาณ 3 เซนติเมตรด้วยกันค่ะซึ่งหากสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ระดับน้ำก็จะถึงจุดวิกฤตในวันพรุ่งนี้ทำให้ทางจังหวัดต้องประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเตรียมพร้อมอพยพตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เช่นเดียวกับที่จังหวัดมุกดาหารนะคะสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดและเทศบาลเมืองมุกดาหารได้เรียกประชุมผู้ค้าในตลาดอินโดจีนกว่า 90 รายเพื่อซักซ้อมแผนเตรียมอพยพหากน้ำในแม่น้ำโขงไหลทะลักเข้าท่วมขณะที่นายชลิตดำรงศักดิ์อธิบดีกรมชลประทานระบุว่าขณะนี้สถานการณ์น้ำเหนือที่ไหลลงมาเริ่มนิ่งโดยกรมชลประทานได้วางแผนการผันน้ำก่อนไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาไว้แล้วทั้งนี้คาดว่าน้ำเหนือจากแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านก็จะไหลมาบรรจบกันที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็จะทำให้น้ำในแม่น้ำวังและแม่น้ำปิงมีปริมาณสูงขึ้นก่อนจะไหลลงสู่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ที่อ่างทองอยุธยาและก็กรุงเทพมหานครโดยกรมชลประทานจะใช้วิธีผันน้ำลงพื้นที่ลุ่มและแม่น้ำสาขาต่างๆค่ะ สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมหนักในพื้นที่สุโขทัยและแพร่ก็เป็นเพราะว่าลำน้ำยมไม่มีเขื่อนรองรับน้ำจึงต้องใช้วิธีพร่องน้ำแล้วก็ผันน้ำซึ่งหากปล่อยน้ำไหลตามธรรมชาติก็จะถูกน้ำท่วมหนักกว่านี้อีกนะคะขณะเดียวกันกระทรวงศึกษาธิการก็มีการเตรียมเสนอรัฐบาลใหม่ของงบประมาณช่วยเหลือโรงเรียนที่ถูกน้ำท่วมโดยขณะนี้พบว่ามีโรงเรียนสังกัดสพท.ได้รับผลกระทบ 80 แห่งต้องปิดเรียน 27 แห่งมากที่สุดก็ที่จังหวัดแพร่นี่แหละค่ะ ล่าสุดนะคะมีวัดในจังหวัดแพร่น่านและหนองคายเดือดร้อนเพราะน้ำท่วมแล้วกว่า 50 แห่งพระสงฆ์กว่า 100 รูปไม่สามารถออกบิณฑบาตได้เบื้องต้นสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดชุดสิ่งของจำเป็น 1,000 ชุดบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งกับปัญหาน้ำท่วมนะครับซึ่งขณะนี้ก็กินพื้นที่มากกว่า 15 จังหวัดเลยทีเดียวแต่ว่าตอนนี้เราไปกันที่ประเด็นทางด้านการเมืองนะครับอย่างที่ได้เรียนไปตั้งแต่ตอนต้นว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรย้ำนะครับว่าโผคณะรัฐมนตรีพิจารณาในไทยเท่านั้นและขณะนี้ก็ยังไม่ลงตัวโดยระบุว่ารายชื่อที่ปรากฏทางหน้าสื่อหนังสือพิมพ์ไม่ได้ตรงกับที่กำลังพิจารณาอยู่ครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร สสระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าจะพิจารณาให้เร็วที่สุดยืนยันไม่มีใบสั่งจากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรส่วนสาเหตุที่ล่าช้าเพราะว่าทุกอย่างต้องทำตามขั้นตอนและขอเปิดเผยทีเดียวพร้อมกัน
ชื่อทั้งหมดอยู่ประเทศไทยค่ะ ทั้งหมดอยู่ในประเทศไทยแล้ววันนี้ผมก็ยังไม่ได้สรุป 100% ค่ะ ก็ยัง พิจารณาให้รอบคอบอยู่ดีค่ะ ยังไม่ลงตัวหรอกค่ะ ก็ทั้งหมดนี้ก็คงต้องทำตามขั้นตอนนะคะ ไม่อยากบอกว่าทุกอย่างทำตามขั้นตอนนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็ต้องรอในเรื่องของ เลือกนายกก่อนนะคะ หลังจากนั้นผู้ที่ดำรงตำแหน่งนี้ก็คงจะต้องไปทำการ คุยในเรื่องของครม.อีกครั้งหนึ่งในการปิดนะคะ
และในช่วงบ่ายพรรคเพื่อไทยได้เรียกประชุมสสเพื่อเตรียมความพร้อมและซักซ้อมทำความเข้าใจในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันพรุ่งนี้เพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีทั้งนี้มีรายงานว่าที่ประชุมจะมีการพิจารณาคัดเลือกบุคคลไปดำรงตำแหน่งประธานและรองประธานในคณะกรรมาธิการสามัญประจำสภาผู้แทนราษฎร ทางด้านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการชี้แจงผลงานทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจในเวลา 20:30 น.ว่าเป็นเพียงการพูดเรื่องเศรษฐกิจสังคมสั้นๆ
ให้ คณะกรรมการชุดนี้เนี่ย เป็น เพราะฉะนั้น
ให้ประชาชนได้เห็นภาพและเกิดความมั่นใจในการทำงานของรัฐบาลที่ผ่านมา
ภาพ นั้น
และเป็นการสานต่องานของรัฐบาลชุดใหม่อีกทั้งไม่เห็นด้วยที่รัฐบาลใหม่เร่งกู้เงินเพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจแต่ควรแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนมากกว่า
เนี่ย ใช้วิธี การเรื่องนี้7ด้าน นะฮะก็จะใช้ทั้งหมดในการ
นายกรัฐมนตรียังฝากไปยังว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับว่าขอให้เดินหน้าประเทศไทยและทำให้กระบวนการการเมืองกลับสู่ภาวะปกติส่วนการตั้งครม.เงานั้นขึ้นอยู่กับคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
พิจารณา ด้าน แล้วก็เมื่อคณะเป็นชุดใหม่ เข้ารับ คงสามารถที่ จะตั้งคณะกรรมการต่างๆนะครับถ้าเห็นสมควรตามที่ ได้เตรียมการไว้ทั้งหมดก็สามารถ
ด้านนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยนายเจริญจันโกมลและนายวิสุทธิ์ชัยนารุณรองประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่อาคารรัฐสภาในโอกาสเข้ารับตำแหน่ง
ก็
จากนั้นได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในรัฐสภา
ไม่แน่ เดี๋ยวคงต้องค่อยๆว่ากันไปตามขั้นตอน
แล้วขั้นตอนการกำ
นายสมศักดิ์กล่าวถึงการส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความคุณสมบัติของนายจตุพรพรหมพันธ์สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยด้วยว่า
ผมได้มอบหมายสั่งการให้
หากกกต.ส่งเรื่องมาเมื่อพิจารณาความถูกต้องแล้วก็จะทำตามขั้นตอนต่อไป
ให้พิจารณาดูแล ในเรื่องของการ
นอกจากนี้ยังสั่งการให้รองประธานสภาผู้แทนราษฎรเรียกประชุมพรรคการเมืองต่างๆเพื่อพิจารณาเตรียมแต่งตั้งคณะกรรมาธิการสามัญประจำสภาผู้แทนราษฎรทั้ง 35คณะด้วยครับ
แต่ในส่วนของการที่จะ ทำใครไป ใครจะเป็นประธานในคณะกรรมาธิการไหนเนี่ยเป็น
ช่วงนี้ลงไปที่ศูนย์ข่าวภาคใต้กันบ้างนะคะติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์คนร้ายลอบยิงครูเสียชีวิตที่จังหวัดปัตตานีเมื่อวานนี้และล่าสุดนี้ก็ยังคงเกิดเหตุคนร้ายยิงครูโรงเรียนเอกชนเสียชีวิตเพิ่มอีก1คนในช่วงเช้าวันนี้ด้วยนะคะติดตามจากคุณกนกนวลอินสมภักษรรายงานสดมาจากศูนย์ข่าวภาคใต้ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณอรการคุณพิภูคะมาติดตามสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะโรงเรียนบ้านตันหยงลูโลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีต้องหยุดการเรียนการสอนในวันนี้ค่ะหลังจากคนร้ายก่อเหตุลอบยิงครูของโรงเรียนเสียชีวิต บรรยากาศที่โรงเรียนบ้านตันหยงลูโลตำบลตันหยงลูโลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเป็นไปด้วยความเงียบเหงาในวันนี้หลังจากโรงเรียนได้ประกาศหยุดการเรียนการสอนเป็นเวลา2 วันโดยจะเปิดการเรียนการสอนอีกครั้งในวันจันทร์ที่ 8 สิงหาคมหลังจากเกิดเหตุคนร้ายลอบยิงนายนพดล สศิมณฑลอายุ 51 ปีครูของโรงเรียนบ้านตันหยงลูโละเสียชีวิตขณะขับขี่รถจักรยานยนต์เพื่อเดินทางไปโรงเรียนในช่วงเช้าของวันนี้ซึ่งในวันนี้ญาติได้เคลื่อนศพของคุณครูจากโรงพยาบาลปัตตานีเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดคลองเปตำบลคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นภูมิลำเนาของคุณครูนพดล โดยพลโทอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์แม่ทัพภาคที่ 4 จะเดินทางเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพในเวลา 15 นาฬิกาของวันนี้ค่ะ และยังคงมีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นกับครูในพื้นที่จังหวัดปัตตานีในช่วงเช้าวันนี้นายอัศมิงเจ๊มะอายุ 35 ปีครูโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามโรงเรียนแสงประทีปวิทยาอำเภอหนองจิกถูกคนร้ายใช้อาวุธปืน M16 ยิงเสียชีวิตขณะเตรียมตัวละหมาดภายในบริเวณบ้านพักเลขที่ 77/5 หมู่ 3 บ้านไผ่มันตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีซึ่งสาเหตุยังคงอยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ และมีรายงานว่าในช่วงเช้าของวันนี้เช่นกันค่ะได้เกิดเหตุคนร้ายประกบยิงนายมหามะสือมายเจ๊แต่และนางมาซีรามะเดงสองสามีภรรยาเสียชีวิตขณะเดินทางกลับจากกรีดยางพาราในพื้นที่บ้านอูแตมาแจตำบลกระดูนงอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีด้วยค่ะ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครูโดยเฉพาะการลอบยิงครูในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นับเป็นรายที่ 144 และ 145 ค่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงกว่า 7 ปีที่ผ่านมาค่ะคุณอรการคุณพิภูคะ
ค่ะขอบคุณคุณกนกนวลนะคะ ก็ต้องฝากไปถึงเจ้าหน้าที่รวมไปถึงคุณครูที่อยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ
ครับก็ต้องบอกว่านอกจากเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครแล้วคณะครูก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มบุคคลที่เสียสละเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรานะครับยังคงอยู่ที่เรื่องราวในภาคใต้แต่ไปดูทางด้านการศึกษากันบ้างเพราะว่าเรื่องนี้อาจจะมีผลแล้วก็ส่งผลในอนาคตช่วยให้ภาคใต้สงบได้นะครับล่าสุดสำนัก